อยู่หอก็ทำได้ข้าวมันไก่หม้อหุงข้าวพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด ไก่นุ่มน้ำจิ้มกลมกลมเริ่มจากนำกระเทียมขิงแก่และรากผักชี ผัดกับน้ำมันให้เหลืองหอม ตามด้วยข้าวกล้อง โดยปกติจะใช้ข้าวหอมมะลิเก่านะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายและเกลือ จากนั้นผัดต่อให้น้ำตาลทรายละลายนำข้าวใส่ลงในหม้อหุงข้าว และเติมน้ำเปล่า วางสะโพกไก่ไว้บนสุด แล้วกดหม้อหุงข้าวได้เลย มาต่อด้วยน้ำจิ้มสูตรเด็ด ใส่เต้าเจี้ยว น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำ คนให้เข้ากัน เติมพริกแดงจินดา ขิง และกระเทียมลงไปเพิ่มความจัดจ้าน เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ ทานคู่กับข้าวมันไก่หอมๆ